สวัสดีครับผู้ที่ติดตามเพจทอฝันนะครับ วันนี้ผมนำทุกท่านมาชมวิธีการติดตานะครับ ผมเอา ตาของหม่อนไวท์คิงนะครับเอามาใส่ พันธุ์พื้นเมืองนะครับ วิธีการก็ นะครับปาด ปาดลักษณะนี้แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างก็ นะครับแล้วก็ทำประมาณนี้ นะครับพยายามดันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะเทปพันกิ่งนะครับพัน นะครับ พันให้แน่นนะครับ เรารับชมการเสียบยอดเยอะแล้ววันนี้ลองมาติดตาดูนะครับ ก็เว้นเว้นตาแตกไว้นะครับนี่ครับ แล้วก็เราก็เก็บ เป็นอันเสร็จนะครับ คงได้ประโยชน์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ